ไลฟ์สดแล้วเด้นี่
เออบอกไปไว้แท็กซี่เนี่ย
สวัสดีครับบรรยากาศการสวดมนต์อู้มื้อนี้อบอุ่นครับมื้อนี้หัวหน้าพาสวด
เอโอมาหรือยัง นั่งแหลกกาดตาดที่นี่ แมงโก้ยิ้มบ่อยๆกับการฟิวพ่อจะได้มองเห็น ยิ้มบ่อยๆพ่อจะได้มองเห็น
ก็เลยไม่ลงคลิป นี่มองเห็นเรื่องไกลๆเลยเพราะพ่อเรืองแสง
เอโอถ้าผัดมีความรักมันจะเป็นสดชื่นเนาะ เอาก็มาเปลี่ยนกันนะ
พ่อพ่อมันเรืองแสงแบบสีแดง
บอลล่ะสิไปเซลมันเห็นอย่างมันเทิงคีโทเทิงคีรถมอเตอร์ไซค์เทิงหลินโทรศัพท์เทิงยิ้มมือหนึ่งที่สวย เธอนั่นล่ะเทิงยิ้มโอ้ย ในอาร์พ่อเราไปจะกินลูกอีเดียดขึ้นสูง ในอาร์โจ๊กผู้นั้นผู้นี้
มาแล้ว
เกือบกับว่าไส้
โอ้ยอยากนอนทำไม
เขาไม่ได้ว่าตั้งน
พีโอไม่โดน
เรียกไปทำเขาอยู่
เออพี่ไปทำอะไรเขา
ก็พี่เห็นกล้องทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออให้ทำอะไรหน่อยอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ทำตามบท
ไม่เขาบอกว่าเก็บบอลไม่ใส่
เกือบกับว่าไส้
ปวด
เอ๊ะแค่จัดทาย
พี่โอ๊ตที่โดนออกไปใช้เพื่อนเร็วๆๆปวดเท้า
บ่ โอ้ยจะค่อยโปรด มันบ่ศักดิ์สิทธิ์ รถบอยมาแล้วนะครับคุณเอาโทรศัพท์มา
ผู้ใดรับจ้างปรับ พี่ก็รับจ้างเด้อ
มารับงานเลย
สวดมนต์ไหว้พระนะครับกราบ สวดพุทธบูชามหาเกสวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาเถโรโห พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ เอสาบันเตสุกิราปารินิพุตังปิตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะอุบาสกังอุบาสิกังมังสังโฆกาเลตัวชัตตเกปานุเปตังสรณังกตังข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานดีแล้วกับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่นขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนาขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล รัตนะตเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต สังเคปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต อาจาริเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต มาตาปิตเรปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต กรรมชั่วใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สามีภรรยาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานทีเจ้าบ้านด่านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงบุญมาเทวดารุกขาเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์พญานาคคนธรรพ์พญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นายนิรยบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาลหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลังจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือดังกล่าวมาแล้วนั้นจงลุกกระทายหายกระโทษโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีกขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของสิ่งจันไรอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพานขอแต่ความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยจงเกิดจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลนานเทอญสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนาปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สวัสดีทุกคนครับ วันนี้วันที่ เจ็ด กันยายน นั่นก็หมายถึงว่า เราเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบวันอันตราย ที่พวกเราจะได้เปิดโชว์ให้ทุกคนได้เห็นเป็นครั้งแรกว่าปีที่สิบมีรูปร่างหน้าตายังไง เป็นยังไงบ้างครับซ้อมตอนนี้เหลือกี่เพลง สองเพลง สุดยอดที่ดีเป็นปีแรกที่โชว์จบเร็ว ปกติคือ บางปีเขาขึ้นเวทีใส่ดนตรีแล้วยังต้องไปแกะเพลงนั่นบอกนั่นก็แสดงว่าจากวันที่สิบห้าไปที่เราจะขึ้นใส่ดนตรีสดก็คือเราไหลเลยไม่ต้อง บ่ต้องบ่ต้องของบ่ต้องข้ามแม่นบ่ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย แล้วก็ปรบมือให้ปรบมือให้คุณครูดังๆพอครับ เป็นการจัดการได้ดีมากและ คือนี่แหละว่าแต่ละปี เราจะวางแผนไทม์ไลน์มีตารางเวลาเพื่อให้เฮาได้ เหตุงานแบบมีจุดหมายปลายทางนะแต่บางปีมันก็ผิดพลาด ผิดพลาดเพราะล่อนั่นล่อนี่ต่างๆกับอะไรตามเวลาก็สิไม่เกี่ยวกอดกันแล้วมันจะเหนื่อยช่วงสุดท้ายใช่ไหมครับเห็นไหมว่าเรา ซ้อมลั่นแล้วยังต้องไปแก้เพลงดึกๆดื่นๆนะถือว่าปีนี้แบบทุกคนสุดยอดรักษาเวลามาซ้อมแล้วก็เหตุให้พูดเพิ่นได้ซ้อมง่ายแล้วมันจังโชว์มันก็จังไปเร็วพันนี้เขาก็ได้สบายใจแล้ววันนี้ล่อลั่นอย่างเดียวก็คือวันที่สิบห้า สิบห้า เนี่ย แล้ววันที่ ยี่วันที่เท่าไหร่ก่อนเขาสิใส่สุดลูก ยี่สิบแม่นว่าตามแผนของเราก็คือวันที่ยี่สิบ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าถ้าวันละสองรอบก็ ห้าวันก็สิบรอบนะครับที่ห้องสี่สองหลังจากนั้นยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคือเริ่มใส่ชุดเริ่ม แต่งหน้าวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า สองมือแต่งหน้าสองไง นะครับ โอ๊ตเอาอีกอึดใจเดียว เราก็จะได้เดินทางได้ทำมาหากินแล้ว ทำให้มันดีเหมือนตอนซ้อมนะครับ ปีนี้เป็นปีที่มีหลายอย่างให้คนดูมากมากเลย มันเป็นปีที่เป็นปีที่ทุกคนจะต้องมีความทรงจำดีๆล่ะได้มา ร่วมงานกันในปีนี้เพราะว่าตามที่เบิ่งแล้วมันก็มีอย่างหลายๆอย่างให้ให้คนได้เห็นได้เบิ่งเขาก็เฮ็ดเต็มที่ให้มันดีที่สุดนั่นแหละแล้วก็รักษา มาตรฐานของตัวเองให้มันคงเส้นคงว่าความ บ่ว่าจะเป็น skill การเต้นทักษะหรือการแสดงออกบนเวทีเขาต้อง เป็นนักแสดงเขาต้องเห็นคนมวลคนเบิ่งแล้วเพิ่นจะเลื่อนหูจะเลื่อนตาเนาะ นะฮะบ่แม่นมายิ้มแย้มแจ่มใสแต่มือเปิดวงมือต่อๆไปกันนาบูดนานี่บ่ยิ้มบ่นั่นใส่คนกับบ่แม่นเลย รอยยิ้มมันจะทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้นเลยแล้วมันก็จะเป็นประตูของความสัมพันธ์ดีๆกันคนหนาเวทีมันเห็นเขายิ้มเขา รอเขาสวยมันก็อยากมารู้จักเขาตัวเนาะแม่นบ่สั่น คันคนหนาบูดคน toxic เฟซบุ๊กโพสต์ตั้งแต่พลังลบจังสิคนก็เข้าถึงยากมันก็ทำให้เราอาจจะเสียโอกาสบางอย่างไปด้วย นะครับเราต้อง รู้จักทักทายไหวตลอดอยู่ เวลาไปทำงานนะครับเห็นแฟนคลับมาหาเนี่ยเด่นบ่เป็นแฟนคลับเฮานี่การยกมือไหวโลดยิ้มแย้มแจ่มใสใส่เพลินดีบ่ดีในอนาคตเพิ่นกะสิสนิทสนมกับเฮาก็ได้นะครับแล้วก็ นั่นล่ะเป็นหมู่เป็นพวกขันมีแม่ฮักแม่แพงมากมีหยังมากกับปันกันกินเพิ่นก็เห็นน้ำใจเฮาเพิ่นก็สิมองเฮาว่าเฮาเป็นคน มีน้ำใจเพิ่นก็หังสิอยากสนับสนุน งั้นบ่ครับอ่าครับอย่าไปขายกันขายกันนี่เป็นโทษแก่ตัวเองเลยล่ะถ้าเราไปขายหมู่นี่ คนที่เขาฟังเฮาเนี่ยอย่าไปเสื่อมอย่าไปคิดว่า เพิ่นสิมารับเขาได้ทุกอย่างเด้อ แฟนคลับเฮานี่เฮาขายหมู่นี่มันเป็นนิสัยที่ไม่น่ารักไม่ดีเลยเพิ่นเออนอนนั่งอยู่แต่ว่าเพิ่นสิมองเฮาว่านี้อันนี้มัน บ่ดีเลยเนี่ย มาเบา ผืนหมู่มาขายหมู่ในสุดท้ายมันก็สิเสียเจ้าของนะครับเฮาต้องหมู่พวกในบ้านในเฮือนเฮาเนี่ยเฮาใส่ชีวิตร่วมกันเฮาต้องเห็นใจกันเฮาต้องห่างกันแฟนคลับเฮายกเพิ่นไว้อีกหม่องนึงคือเพิ่นเป็นแฟนคลับเป็นผู้สนับสนุนคือเพิ่นบ่เป็นคนในครอบครัวเฮาเด้เพิ่นคืออันนั้นแต่ว่าคือเพิ่นก็มีความสำคัญล่ะคือเพิ่นเป็นผู้ support เฮา แต่ว่าเรื่องที่เฮา ต้องเห็นเข้าใจกันเห็นใจกันคือหัวอกเดียวกันก็ทุกคนล่ะล่ะมาเฮามาเพื่อความ จะเลื่อนก้าวหน้าเนาะผู้ใดก็อยากได้อยากดีเมื่อทุกคนเราก็ต้องคิดเห็นกันเฮาแนวใดที่มันสิเป็นผลเสียต่อคนอื่นเดือดร้อนคนอื่นเขาก็หลีกเลี่ยง เขาคิดถึงใจเพิ่นใจโต มีการลักเล็กขโมยหน่อยกันบ่ล่ะ นั่นเห็นบ่บอกแล้วว่าบ่ให้ลักลักอย่างไร ที่ กระเป๋า ท้องกับเสียติลูก เออใส่เราผู้ใดยกมือวางไหนน่ะ
ของพี่บอย
ของบอยเสียติลูก หายทั้งกระเป๋าเลยจังสี่แล้วว่าคนสิสิเหตุกันเลยล่ะ เอามา จับมือไปดมบ่ได้ จักสิวางไหนก็บอกแล้วแต่ว่าเบื้องต้นคือเฮาก็ต้องเซฟของเจ้าของคันที่ของมีค่านี่มาฝากเลยครับ พี่อาร์ตแม่น้องอาร์ตพี่วิทย์ก็ได้เด้อล่ะท้องเทิงขันเฮาบอกใครอยากใส่ยานมันหายอ่ะเอามาฝากไปก็ได้ หรือเงินขันมันหลายสิมันไว้ใจไผพอได้วันนี้คันสิเฮามา ตรวจมันกินน้ำสาบานมันก็ มันก็เป็นลาหลังเนาะเอออันดับแรกคือเฮาก็ เซฟของเจ้าของนี่นะ แล้วก็คิดใส่ใจมูพร้อมสิเอาของมูกับมูเขาก็ มาหาอยู่หากินคือกันเห็นใจกันทั่ว แม่นบ่กันบ่หาเทียถือเจ้าของนี่เด้ อย่าบ่ให้เฮ็ดอีกเด้อบาดใส่ผู้ใดรักของมู นั่นแหละมันก็บ่มีผู้ยอมรับจังซี่แหละ มันบ่มีผู้ใดอยากให้ของเจ้าของหายดอก อืม ไม่บึงเจ้ารักของเด็กหน่อย เออ บ่ให้บ่ให้เฮ็ดแนวไหนที่มันสิเป็นโทษแก่หมู่มันก็เป็นค่าใจเฮาคือเก่าล่ะมันบ่สุจริตแนวไหนมันบ่สุจริตมันสิค่าใจเฮาเด้ เฮานี่แหละสิเป็นทุกข์อ่ะระแวงที่บัดนี้ กลายเป็นบ่เข้าหมู่ย่านเขาจับได้ อ่า โอดเอาเดี๋ยวจะน้อยก็ได้ออกงานแล้ว เมื่อวานนี่ฟูดถักมาเลี้ยงดีบ่ อิ่มบ่ กินฮอดก็บ่เหมือนเขาว่า
อยู่ได้ถึงเมื่อเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยววันเปิดวงจัดให้อีก แต่กสิบ่แจกเงิน ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเหมือนเดิมแหกมาให้เหมือนเดิม อ่าบอดี้กับอันนั้นเขาก็แจกจากวันที่สิบเก้า แจกแจกรองเท้าบอดี้กับรองเท้า ลั่งกับนี่ให้แล้ว กับนี่แต่ เขาสิเตรียมตะศาสตร์ลั่งยี่สิบอันบ้านนี่มาสุยางอยู่เครื่องสำอางกันบ่มีเงินจังสิกะจับกลุ่มกันหุ้นกันนี่คือจัง พอเป็นหางเครื่องแต่กี่บ่มีเงิน อ่าออกกันกับมูใส่น้ำกันสามสี่คนเป็นหางเครื่องค่ะใส่ถุงพลาสติก ออกเงินกันไปซื้อ เอายี่หลีขันบ่มีกับพากันออกกันแล้วก็แบ่งกันกับย่ำเจ้าของมีแล้วจังซื้อเป็นของเจ้าของแต่งหน้าน้ำกัน มันมีความสุขเถอะเด้ บางเทื่อเขามาคิดว่าไอ้มันทุกอาชีพมันก็สิมีความสุขความบ่สุขเนาะความเมื่อยความล้าแตกต่างกันไปแต่ว่า ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามักแนวนี้บ่จักอยู่กับหมอลำนี่ม่วนม่วน มันเป็นอาชีพที่คิดย้อนหลังไปเท่าไหร่ให้ดีไหม ที่ผ่านมาเนี่ยมันคิดย้อนหลังไปเท่าไหร่ให้ดีหนึ่งแหละมันได้ไปเห็นมองหันมองนี่โดยที่บ่ได้ไปไปทำงานแล้วเหมือนกับไปเที่ยวในโตพร้อมเนาะได้ไปเห็นหันเห็นหนีเห็นบ้านเมืองอื่น สองมันได้ทดสอบเจ้าของ พ่อแม่บางคนเนี่ยให้มาอยู่น้ำใจกันลอยเบิ่นอย่างเด้ อยากให้มาฝึกวิชาการใช้ชีวิตเพราะอาชีพเขามันค่อนข้างที่จะขบ ขบคือความการต่อสู้ก็ต้องสุดอยู่กับหมอลำเนี่ยความอดทนก็ต้องสุดอยู่น้ำหมอลำความมวลก็สุดอยู่น้ำหมอลำแน่นอนกับอาชีพเขานี่มวลคักๆก็อยู่นี่เมื่อยคักๆก็อยู่นี่ ไว้พิบการแก้ไขปัญหานี่คนมาอยู่น้ำหมอลำมันสิสัญชาตญาณมันสินี่สมมุติว่าต่อไปเขาบ่ได้อยู่เขากลายเป็นคนเก่งเลยแล้วก็อยู่นี่ อาจสิมีเรื่องของอ่า ก็สิอ่าก็สิมีเรื่องคือคือคือจังกิจกรรมเนี่ยบางวงมันก็บ่ได้เห็นเนาะ การสวดมนต์ไหว้พระมันก็เป็นการหลอมให้พวกเขา ลงมาอยู่ตรงกลางแล้วก็เข้าใจอย่างแล้วก็พี่ก็เป็นคนที่พอมีเวลามาเว้าเรื่องแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง หัวหน้าวงอื่นเพิ่นบ่เฮ็ดเด้ เพิ่นบ่ได้มาเว้าปานนี้อันนี้คือบางอย่างเขาก็มาปรับใส่ได้ เรื่องเก่าๆอย่างสินะเวลามาบอกแต่ละมือก็สิเอาแต่เรื่องจริงมามาเว้า นะครับเขาก็สิได้ความรู้ไปพร้อมบางคนพ่อแม่เพิ่นก็อู้ดีใจลูกได้มาอยู่น้ำใจกันลอยกลับบ้านไปแล้วก็เป็นคนหูผู้ดีนะ อาชีพวงหมอลำเนี่ยมันต้องการคนเนาะก็ไม่ได้เลือก บ่ได้เลือกหัวนอนปลายเท้าบ่ได้เลือก สั้นวรรณะบ่ได้เลือก อายุก็แทบจะบ่ได้เลือกเนาะ หรือ วุฒิการศึกษาเนี่ยเขาบ่ได้เลือกบางคนมีหอดจบปริญญาก็มา เอาใส่ผู้ใดจบปริญญาเนี่ยอยู่นี่มีบ่ยกมือเบิ่งกันน่ะ ปริญญาอย่างเอิ้นก็จบปริญญาติ ปริญญาอย่างลูก
จบปริญญาตรี
คณะอย่างเรียนอย่าง
เรียนสาธารณสุข
สาธารณสาธารณแล้วก็มักแนวใส่ผู้ใดอีกไปจบปริญญาเรียนอะไร บริหารผู้ใดเป็นหัวหน้าบริหาร ใส่อันนั้นเองเรียนอะไร ครุศาสตร์คู่ตัวนี้ ผู้ใดอีกนี่เด็กจอกรนี่เด็ก
มนุษย์สังคม
มนุษย์สังคม ไผอีกนี่ไผอีกจบปริญญาอีก เรียนอย่าง ศิลปกรรมศาสตร์นั่นเอง นะฮะใส่ผู้ใดจบม หก จบม หกอยู่เด้อนี่จบม หกอยู่เด้อนี่ คือแม่นบ่ จบม หกอยู่ใส่ผู้ใดจบม สามมา เออใส่ผู้ใดจบป หก ใส่ยกมือจบป หกนี่ น้องกาฟิวจบป หก อืมที่ไล่ก็อุ่นเพื่อน ที่ไล่ก็พอ อ่าวุฒิการศึกษาเนี่ยมันก็คือวุฒิ เรียนมันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งมันก็อยู่ที่แต่ละคนอาจสิมี สภาพแวดล้อมหรือความพร้อมบ่บ่ทอกัน บางคนพร้อมทั้งการเงินแต่ใจบ่พร้อมเอา บ่ได้เรียนจบ บางคนใจพร้อม แต่ กำลังทรัพย์บ่พร้อมกับบ่ได้เรียนแม่นบ่ครับ สุดท้ายแล้วมันคือการใช้ชีวิต สิจบมอได้กระสร้างทุกคนเท่าเทียมกันเพราะ จบมากต้องมาหาอยู่หากินคือเราแม่นบ่ ต้องมีอาชีพต้องทำงาน วงหมอลำเนี่ยมันต้องการคนกับบ่ได้เลือกว่าผู้ใดเรียนจบมาแต่ใสบ่ได้เลือก จบป หกก็ได้ค่าตัวซ้ำกันกับซุ่มจบปริญญา นะ นั่นก็หมายความว่าทุกคน มีคุณค่าเท่าเทียมกันแต่พอจะ เอา หลายๆคนมาร่วมกันเสีย ความคิดความอ่านมันก็ต่างกันนะแต่ พ่อก็เชื่อเสมอว่า เออเฮากับคือโชคโชนมาพอสมควรแล้วก็คิดว่า บ่เป็นหยังเอามาเฮากับมาหลอมร่วมกันเฮ็ดให้ทุกคนอยู่ตรงกลางให้ได้ แล้วก็บ่ได้ยึดติดว่าต้องอยู่นี่ตลอดมีสิ่งไหนที่มันดีกว่าเฮาพร้อม support สนับสนุนขอแค่ว่าช่วงเวลาที่อยู่นำกันเฮากับพยายามจากคนที่มีความคิดที่มันอาจสิบ่ดีเฮาก็ คิดว่าเฮามี ศักยภาพพออยู่ที่สิหลอมรวมให้ทุกคนได้ ลงมาตรงกลางทั้งดีทั้งบ่ดี นะครับ บ่ได้เป็นว่าแค่การมาบอกมาสอนกันเลยทุกอย่างที่ทำให้เห็น มันสิหลอม ของมันเอง นะครับ เรียนสั้นไดสุดท้ายก็ต้องมาหาอยู่หากินที่เก่าคุณค่าคนมัน มันนี่แหละวิชาชีวิตมันก็เลยสำคัญกว่ากว่าวิชาเรียน วิชาเรียนก็สำคัญอยู่แต่ว่าบางคนเรียนสูงสูงแต่ เอาตัวบ่รอดก็มีเขาว่าเออมาอย่างกับความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะบ่กล้าบ่ใจ บ่กล้าที่สิเฮ็ด บ่รู้จักบอกน้ำคนบ่กล้าที่สิมีความคิดเจ้าของ บ่กล้าที่จะก้าวมันก็ไม่ก้าวไม่กล้าที่จะเดินมันก็ไม่เดินมันก็บ่ได้เดินแม่นบ่เรียนมาสูงปานใดก็ตามแล้วคันบ่บ่มีความกล้าที่สิเฮ็ดกล้าที่จะเป็น หนังสือที่เขาหรือใน YouTube หรือใน Google เนี่ยมันมี คนที่จะเริ่มสีสีเติบโตไปข้างหน้าต้องมีความเป็นผู้นำ ให้ไปอ่านเบิ่งว่าความเป็นผู้นำนี่คือเป็นจังได นะฮะ มันจะดีมากๆเลย มันสิบ่ได้มีความคิดหาเตือนเกิดปัญหาอย่างบางคนนี่โทษกับผู้อื่นเลย การโทษคนอื่นนี้ไม่ใช่นิสัยของผู้นำและก็ไม่ใช่นิสัยของคนที่จะ เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า เฮาโทษคนอื่นบ่ได้มีปัญหามาเขาจะไปโยนว่ามันเป็นย้อนบักนั้นมันเป็นย้อนบักนี้ อันนี้ไม่ดี เขาพยายามหลีกเลี่ยงเขาแค่มองว่าเอ๊ะมันเป็นแบบนี้แล้วเขาสิแก้ไขจังไดนั่นคือผู้สิเจริญต่อไปทั้งหา เขาต้องโทษบ่เป็นโทษเจ้าของแล้วก็ไม่ควรโทษคนอื่นแต่เราควรโฟกัสอ๋อมีเรื่องนี้มากเขาต้องเฮ็ดจังซี่ แก้ปัญหาหรือกล้าที่จะทำ โดยเฉพาะการเข้ามาเป็นหมอลองหมอลำแล้ว ต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุดแหละ ทั้งหลังเวทีนี่แฟนคลับคือก็อยากให้คือต่อแต่ค่าตัวอย่างเดียวเนี่ยคือค่าตัวมันตายตัวอยู่แล้วบางคนเนี่ยวางแผนนะ เหมือนพ่อที่ตอนอยู่ระเบียบ แต่ละมือก็ต้องทำแต้มและอย่างหน่อยต้องได้สามร้อยแล้ววะเงินติดเพื่อสิเงินค่าตัวเนี่ยว่าได้ เสื้อบอลอยู่ระเบียบ บางเทื่อสองปียังเพิ่นจะออกค่าตัวให้ ก็คือช่วงล้ำอยู่เนี่ยพยายามหาหา ติดหารางวัลหาอย่างเองมันจะเกิดขึ้นก็คืออัธยาศัยนิสัยใจคอเขาเนี่ย บนเวทีเขายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นแรงดึงดูด ให้คนอยากมารู้จักเขาพอเพิ่นมารู้จักเขาแล้วเขากลับเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเสมอต้นเสมอปลายบ่แม่นว่าถามคนไปยังอยากได้ของเขาก็บ่แม่นเด่นหล่ะ แม่นบ่ เออคันเขามีเวลาโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มันเฟซบุ๊กหรือสองทางโซเชียลสะดวกสบายแล้วเอ้ยถามข่าวถามข่าวโพสต์อย่างที่มันเป็นพลังบวกอย่าไปโพสต์ลบๆมันคนมันสิเข้าถึงยากมันสิเฮ็ดให้คนเข้าถึงยาก อันใดที่สร้างสรรค์โพสต์ไปเลยแล้วก็อย่าไปคิดว่าโอ้โพสต์ไปก็ซ้ำนั้นเราก็มีคนมากดไลค์กดแชร์ไลค์สดไปก็แค่นั้นเราก็มีคนมาเบิ่งถ้าเราไม่เริ่มมันก็ไม่มีคนมันก็ไม่ถึงวันนั้นเด้ เขาต้องเริ่มเขาต้องกล้าหาอะไรที่มันจะเป็น character ของตัวเองออกมาเพื่อที่สิเฮ็ดให้เกิดความสนิทสนมกับคนทั้งหลาย เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้มาซื่อๆหรอก คันเพิ่นได้ฮักเขาหรอมาเพิ่นกันอย่างหน่อยเพิ่นก็สิมีของมาสู่กินมี ติปมาให้เอาน้ำพุละร้อยสองร้อย หลายคนก็ได้หลายบาทแม่นบ่เออ น้องแบมนี่ปีกายมาช่วงปลายปีบ่ลูกได้ติปได้รางวัลได้เงินเก็บบ่ปิดวง เหลือจักบาท เออ แม่นบ่เหลือเหลือจักบาทนะลูก เออ เออเหลือสองหมื่นกว่าขนาดมากจนสิปิดวงแล้วนี่นี่ นางก็ได้ติปได้เอียงของนางจังสี่แล้วมันไปเฮ็ดงานซีวิตอดทนเด้อ บางอาชีพทุกๆอย่างมันก็มีมีบวกมีลบมีดีต่างกันเนาะอาชีพอื่นๆนี่ มัน